ตึงได้อีก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมุกนะคะในช่อง Simplee Organic ค่ะ ช่องที่จะมาบอกเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณและคุณและคุณและเราเนี่ยง่ายและก็ดีขึ้นไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ มุกมีคำถามหนึ่งอย่างว่าทำไมเราต้องมาร์กหน้าด้วยไข่ขาวของไข่ไก่อย่างเดียว วันนี้นะคะเรานึกเกิดจะอยากจะแบบมาร์กหน้าเนาะสิวก็คือแบบเริ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆก็คืออยากจะเริ่มใช้เจ้าไข่ขาวมามาร์กหน้ากัน ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไข่ขาวเนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยการรักษาสิวสมานแผลหรือว่าการทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวใสขึ้น แต่ว่าหลังจากที่เราลองไป search ดูเนี่ยก็จะเห็นรีวิวต่างๆนานาเนาะก็คือเป็นการใช้ไข่ขาวของไข่ไก่ทั้งนั้นเลยในการมาร์กหน้า เราก็เลยคิดว่าอะถ้าเกิดไม่ใช่ไข่ไก่ล่ะเป็นไข่อย่างอื่นอ่ะมันจะดีเหมือนไข่ไก่หรือเปล่า ดังนั้นนะคะเราจะมาทำ challenge กันค่ะในการใช้ไข่
เป็ดมาส์กหน้า
ติดต่อกัน สิบ วันนะคะ เพื่อดูว่าผลลัพธ์มันจะพังหรือมันจะปังหรือเปล่านะคะ รู้ไหมคะว่าในไข่เป็ดเนี่ยมีวิตามินต่างๆเนี่ยที่มีปริมาณมากกว่าไข่ไก่นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น
วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี สิบสอง
โปรตีนกรดอะมิโน <laughs> ทุกอย่างเนี่ยเขามากกว่าไข่ไก่ด้วย เพราะว่าเนื่องด้วยปริมาณด้วยแหละที่เขามีเยอะกว่าไข่ไก่นะคะ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดมันดีขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าจะมาดีต่อหน้าเราด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าใครไปรู้ว่ามันอาจจะแบบไม่นิยมกันหรือเปล่า หรือว่ายังไง แต่ถ้าเกิดผลลัพธ์มันดีเราก็จะมาบอกต่อกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะลองกันเป็นวันแรกนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่อันดับแรกเราต้องมีไข่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อไข่เป็ดพร้อมกันเลยนะคะ ไปยัง ไปเลยนะ ไปเลยค่ะ เราจะมาซื้อไข่เป็ดกันนะคะทุกคน นี่จะเป็นโซนไข่เป็ดนะคะ นี่อยู่นี่ไงไข่เป็ด นี่ เราจะซื้อเป็นของท็อปนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาท โอเค เราจะไปจ่ายตังค์กันนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกนะคะที่มุกจะใช้เจ้าไข่เป็ดค่ะในการมาร์กหน้านะคะ ติดต่อกัน สิบ วัน วันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งนะคะ เราจะไปเริ่มกันเลย มุกเลือกที่จะมาร์กตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าพอหลังจากมาร์กเสร็จเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไปเจอแดด เจอฝุ่น เจอมลภาวะอื่นๆอีกนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ อุ้ยมันเละหมดแล้ว ชิบหาย อ่ะทุกคนเขาบอกว่าวิธีการแยกนะคะ ให้ใช้ขวด บีบขวดอย่างนี้ บีบเข้าไปแล้วก็แป๊บนึงนะคะ บีบแล้วก็ดูด โอเค แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคน ได้แล้ว อ่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เราต้องทำการล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ อืม วันนี้ก็จะใช้เป็นตัว CeraVe นะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆกับผิวทุกสภาพผิวนะคะ แนะนำจริงๆ ล้างเสร็จแล้วหน้าไม่เอี๊ยด คือดีมาก จากนั้นนะคะเราก็จะซับหน้าด้วยทิชชู่เนาะ โอเคค่ะ ซึ่งหน้าเราตอนนี้นะคะก็ถูกซับเรียบร้อยแล้วนะ หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีรอยสิว สิว แล้วก็สิวนะคะ ซึ่งเราจะลองดูว่ามันจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อสิวพวกนี้หรือเปล่า รวมไปถึงนะคะ มุกเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หน้ามันด้วย ลองดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง อุ้ยทิชชู่ติด นี้ก็ อุ้ย ไหลเต็มเลย ทุกคนมันเริ่มแห้งจากตรงปากก่อนอะ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะคือหน้าตึงมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความรู้สึกก็คือ มันแสบๆอะ แสบเพราะมันตึงอะ ตึงแล้วมันเหมือนแบบดึงอะ เดี๋ยวเราจะไปลองล้างออกนะคะ ตอนนี้หน้าดิฉันก็คือ ไปล้างกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เสร็จสิ้นวันแรกของการมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดนะคะ ก็ล้างหน้าเรียบร้อยทาครีมเรียบร้อยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามีสิวที่ รู้สึกว่ามันแดงขึ้นอะ <laughs> ยังไงแต่ว่าอย่าเพิ่งจะปักใจว่ามันทำให้สิวแดงขึ้นหรือว่าเห่อขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองดูต่อไปเนาะว่ามันจะ work หรือว่าจะเป็นยังไง ดูเจ้าจุดนี้ นะคะ แล้วก็เจ้าจุดนี้บนจมูก มาดูกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นขึ้นมากันคืนแรกเนาะ หลังจากที่มาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดไปอันนี้คือ
ติดอะติดเก่ายังไม่ได้เอาออกเลย ซึ่งสิ่งที่เราเห็นสิ่งหนึ่งนะคะก็คือสิวเรามันสุกอ่ะอืมแล้วก็จะมีตรงจมูกที่มันดูแดงๆขึ้นเนาะแล้วก็นี่ตรงหน้าผากโอ้ยรอยย่นคือสุกเลย ส่วนตรงแก้มที่เราได้บีบไปมันก็ยังแดงๆอยู่ น้องแมวเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะคะว่าวันที่สิบวันสุดท้ายอ่ะไอ้เจ้าสิวพวกนี้พวกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
เข้าสู่วันที่สองของการมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นเออภารกิจของทั้งวันมาเนาะ ก็อยากจะให้ลองดูสิว่า เราเป็นคนที่หน้ามันมากๆนะคะ สามารถทอดไข่ดาวบนหน้าได้เลยนะ ดูสิ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเจ้าไข่เป็ดเนี่ยมันช่วยเรื่องหน้ามันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไป cleansing หน้าก่อน เตรียมความพร้อมในการมาร์กหน้านะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าสิวอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ พยายามที่จะไม่แกะไม่บีบสิวนะคะ เพื่อให้ดูว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะช่วยเจ้าสิวของเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเริ่มมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดกันเลยค่ะ
อันนี้เราก็เป็นไข่ลูกเดิมนะที่เอามาจากเมื่อวานมาร์กไปค่ะ เหมือนเดิมเลยมันไม่มีกลิ่น มาร์กง่ายมาก ออกกันเลยนะคะ มันดีตรงที่มันไม่เหม็นเลยนี่แหละทุกคนมันเลยง่าย บางคนเขาจะล้างโดยใช้น้ำเปล่าหรือไม่ก็ใช้สบู่นะคะ แต่ว่ามุกขอใช้สบู่แล้วกันเพราะว่าเพื่อความ safe เนาะ แบบไม่อยากให้อะไรมันตกค้างขนาดนั้น อ่ะ ล้างเรียบร้อยนะคะ ก็ ความรู้สึกของวันนี้นะ
ขาวขึ้นหนึ่ง step นะคะ ผิวสัมผัสก็คือมันนุ่มๆนะทุกคน นุ่มเหมือนเมื่อวานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามัน bright ขึ้นนิดนึงนะ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะคะ คือเอาไข่ขาวออกอย่างเดียวด้วยน้ำเปล่าเนาะ ส่วนเจ้าสิว ยังรู้สึกว่า ยังเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่ว่ารูขุมขนก็หนึ่งนะคะ รูขุมขนก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นว่ามัน หุบลงหรือยังไง แต่ว่าหน้านุ่มขึ้นนะคะ
หน้ายังมันอยู่นะคะ วันที่สามแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปมาร์กหน้าต่อนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าๆเนาะ เดี๋ยวไปล้างหน้าคลีนหน้าแล้วก็ใช้ไข่เป็ดมาร์กหน้ากันต่อนะคะ เพื่อเห็นผลลัพธ์นะคะ ในวันที่สิบที่เราจะแบบว้าว
ใช้ไข่เป็ดกันเลย ไข่เป็ดฟองเดิม วันนี้มุมจะแปลกๆหน่อยทุกคน <laughs> เข้าปาก ขออนุญาตนั่ง ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ล้างหน้ากันตอนนี้ก็คือหน้าแตก <laughs> ทุกคนไม่ดีนะคะห้ามทำ ล้างหน้ากันเลย หน้านุ่มเหมือนเดิมนะคะ หน้านุ่มแล้วก็เนียนเหมือนเดิมแบบ ไม่ใช่หน้าเนียนนะ แต่แบบเวลาลูบแล้วแบบมันดู เออ นุ่มดี วันนี้วันที่สามนะคะ วันที่สามของการใช้ไข่ เป็ดนะคะ ดูอ่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพเทียบ before กับ after นะคะ ทุกคน
นุ่มเหมือนเดิมหลังจากใช้ สิว ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะว่าแบบเหมือนมันโดนดูดออกไปปะเหมือนหนองมันหายไปนิดนึง ตรงนี้ก็แดงนิดนึงนะทุกคนว่าไปแดงๆแต่เอฟเฟกต์ของมันมั้ง โอเค เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เลยค่ะ อ่ะ ผลลัพธ์ของวันที่สามเป็นยังไง ได้อยู่ ทุกคน อย่าดูถูกนะ เออ สิวเหมือนก็เหมือนจะหนองมันหายไปนิดนึงด้วยไหมอะ วันที่สี่ค่ะ ให้ดูหน้าใกล้ๆก่อนนะคะ นี่คือหน้าก่อนล้างหน้าเนาะ เราจะไปล้างหน้ากันนะคะ แล้วก็เริ่มลงไข่เป็ด วันนี้มุกแกะไข่เป็ดฟองใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าฟองเก่ารู้สึกว่าสามวันแล้วมันเริ่มแอบมีกลิ่นอยู่นะ ก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะคะ เพื่อความสบายใจ โอเค เดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าไม่ได้ทารองพื้นเลยนะ แต่ว่าใช้ครีมกันแดดเราก็เลยต้องใช้ cleansing ทุกครั้งนะคะ แต่อยากให้ทุกคนลองมาแชร์นะว่าใครเคยใช้ไข่มาร์กหน้าแล้วมันดีไม่ดี เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีหลายๆคนออกมาบอกนะว่า ไข่ดิบมันมีแบคทีเรียที่ทำแบบทำลายผิวหรือว่าทำให้ผิวอ่ะสิวอักเสบขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็ไม่ได้ช่วยเรื่องรูขุมขนหรือดีท็อกอะไรเลยนะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนบอกว่า มันช่วยดีท็อกผิวดีท็อกสารต่างๆทำให้หน้าขาวขึ้น อ่ะมันก็ทั้งสองฝั่งเนาะ แต่ว่าด้วยความอยากลองไง แต่อยากฟังจากเพื่อนๆว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง อืม อืม ว่าไป มันก็ดีอยู่นะ ไหม สิวตรงนี้คือพยายามไม่บีบนะ ปกติคือไม่เหลือแล้วนะ หน้าตึงเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ไม่แสบเลย วันที่สี่ไม่แสบหน้าเลย ตึงได้อีก เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะ มันขาวขึ้นปะ รู้สึกอยู่นะ อันนี้แค่เพิ่งสี่วันนะคะ สิวก็ยังสุกเพิ่มขึ้นนะ แต่เราจะไม่บีบนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูวันที่ห้าถึงวันที่สิบต่อว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ
มาร์กหน้าวนไปค่ะทุกคน ซึ่งในแต่ละวันนะคะ เฉลี่ยการมาร์กหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยเจลล้างหน้าที่อ่อนโยนต่อผิวหน้านะคะ ไปดูผลลัพธ์ของวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ กันเลยค่ะ
วันที่ เก้า ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะ cleansing หน้ากันเหมือนเดิมนะคะ ใกล้เสร็จสิ้น challenge ไข่เป็ดแล้วนะ เหมือนเดิมค่ะ การนิเย่สีชมพูนะคะ เออ วันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่า เออน่าจะเหมือนบจดจะมาภายในวันนี้พรุ่งนี้นี่แหละ อาจจะมีเรื่องของสิวที่มาตามฮอร์โมนนะคะ ต่อไปก็จะมาลงนางเอกของเราค่ะ นี่ ไข่เป็ดนะคะ หน้าแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ต่อไปก็คือจะไปล้างหน้ากันนะคะ ล้างหน้าด้วยตัวนี้นะคะ ดีมากทุกคน อันนี้ดีแบบเป็นของเซราวีนะคะ อ่อนโยนแล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย อันนี้คือใช้เองแล้วก็พูดเองนะ ไม่มีสปอนเพราะว่าสปอนยังไม่เข้า <gasps> เป็นไงบ้างคะผลลัพธ์วันที่เก้า เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ของ ten day challenge เจ้าไข่เป็ดนี่แหละนะทุกคน แต่วันที่เก้าก็น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วปะ เออ ผิวสัมผัสเอย ความไบรท์เอยของไข่เป็ดนะคะ แค่วันที่เก้าบอกได้เลยว่าจากวันแรกที่แบบกลัวว่ามันจะแพ้หรือเปล่าว่ามันจะ ได้หาหมอสิวหรือเปล่าก็คือ list แล้วนะว่าคลินิกไหนรักษาสิวดี กลัวมาก แต่ว่าวันนี้ก็บอกได้เลยว่า ประทับใจกับเป็ดน้อยที่ออกไข่มาให้เราเอามาตอกเอามาแยก เอาไข่ขาวมาพอกหน้านะคะ นอกจากน้องจะทำพะโล้อร่อยแล้วก็คือยังพอกหน้าได้อีกนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเช้าวันที่สิบนะคะก็เพิ่งตื่นนะคะแล้วก็จะให้ทุกคนมาดูหน้าก่อน อืมอันนี้คือหน้าของเราหลังจากมาไข่เป็ดมาเก้าวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะเป็นแบบนี้หน้ามันก็ยังรู้สึกว่ามันยังนุ่มอยู่นะอืมวันนี้ก็จะมาวันที่สิบนะคะทุกคนรอดูสรุปกันนะคะ
วันที่สิบแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดเป็นวันสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็คือล้างหน้าคลีนหน้าออกเสร็จแล้วนะ หน้าแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนที่เราจะมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดกัน ความนุ่มยังให้เหมือนเดิมให้เต็มสิบเลย หลังจากที่มาร์กเสร็จหน้ามันจะนุ่มขึ้น จริงๆไข่เป็ดมันสามารถเอาไปลอกสิวเซียนได้อีกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปทดลองลอกสิวเซียนด้วยไข่ขาวดีไหมเนาะ ครบทั้งสิบวันแล้วนะคะ กับการมาร์กหน้าด้วยไข่เป็ดของเรานะคะ ก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกๆเนาะก็คือตั้งแต่วันที่ห้าที่มีสิวเนาะหลังจากนั้นนะรอยสิวมันค่อยค่อยๆจางลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนเรื่องความมันยังไม่ได้ให้คะแนนตรงความมันนะคะ ว่ามันช่วยลดความมันได้เพราะว่าเราเป็นคนที่หน้ามันมาก แล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังหน้ามันเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ในส่วนของความกระจ่างใสกับความนุ่ม อันนี้ให้คะแนนตรงส่วนนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังทำเนี่ยหน้าของเรามันจะนุ่มขึ้นจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ ความ bright เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าไม่ได้มากจนเห็นได้ชัดขนาดนั้น แต่ว่าเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรื่องพวกสิวผด สิวอักเสบ ส่วนตัวโดยผิวของมุกเองนะคะ คิดว่ามันจางลงแล้วก็มันยุบตัวลงนะคะ พวกสิวผดรอยแดงเนี่ยก็เบาลงเยอะมากๆนะคะ สิ่งที่หักคะแนนก็คืออาจจะเป็นความแบบความหนืดของไข่นะเวลาที่ทาแล้วมันหยดหรือว่าเวลาที่มันติดผมเนี่ยมันก็จะแบบแยะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีข้อควรระวังที่ถ้าเกิดใครจะไปทำตามเนาะด้วยการใช้มาร์คเอ่อไข่เป็ดมาร์กหน้านะคะ ก็คือจากที่เราลองหาข้อมูลมาเนี่ยในไข่เป็ดที่เป็นไข่ดิบนะคะ หรือว่าไข่ไก่เองก็ตาม มันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในไข่ดิบนะคะ ซึ่งบางผิวหน้าอาจจะแพ้ก็ได้ หรือบางคนที่อาจจะไม่แพ้ก็ได้ แนะนำว่าให้ทดสอบกับบริเวณกรอบหน้า หรือไม่ก็บริเวณที่เอ่อผิวบอบบางนะคะ อาจจะเป็นแบบกรอบหน้าตรงคอหรือตรงอ่ะตรงแก้มสักฝั่งหนึ่งที่เวลาถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยเราสามารถเห็นได้แล้วก็แก้ไขมันได้จากจุดเล็กๆนะคะ ห้ามลองทั้งหน้าในครั้งแรกนะทุกคนว่าถ้าเกิดมันเห่อะมาก็คือพังเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ challenge ไข่เป็ด ส่วนตัวให้คะแนน เจ็ดเต็มสิบเลยนะคะทุกคน เออ มันดีกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะคะ คือตอนแรกที่คิดเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะดีแค่อยากดูว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะมันจริงหรือเปล่า หรือว่าหน้าเราจะแหกหรือเปล่า อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกก็คือแบบพยายามหาคลินิกทำสิวรอไว้แล้วว่า ถ้าเกิดหน้าแหกมาฉันต้องไปทำสิวที่นี่ เพราะว่ากลัวจริงๆ กลัวว่ามันจะแพ้นะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่แพ้นะคะ แล้วก็จบไปแล้วกับ ten day challenge นะคะ ไข่เป็ดมาร์กหน้า ตามนี้นะคะ ถ้าเกิดใครดูเสร็จแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.